เจอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิเห็นป่ะตัวนี้อันนี้ขยับ
เออ เรา มาดวงโน้นเป็น ดวงโน้นเพิ่งเกิดก็เลยจับดูไปเทียบ
ตรงใกล้นี้เลยฮะตรงตรงหมู่บ้าน
ไหนอันไหนลูก
ตรงหมู่บ้านนี้
อ้าวไฟมันอยู่ตรงนู้น
หมู่บ้านเนี่ยแล้วเห็นอันนี้ไหมฮะ
เพิ่งเพิ่งเกิดเลย
เพิ่งเกิดมีตัวใต้มีเหมือนกับตัวใต้นี้อีก
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมในหมู่บ้านเนี่ยใต้ไฟเนี่ยนะ
ครับครับครับ ครับ แล้วเหมือนคล้ายๆกับคนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ขยับตลอด
อ่า เป็นเป็นดวงขึ้นมาแล้ว
ขยับเป็น
เป็นดวง
ขยับเปลี่ยนเป็นแบบตลอดเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แยกแล้วแยกแยก
เนี่ยวิ่งเข้าไปแล้ว
ออกมาใหม่ออกห่างเลย
โอ
อยู่ห่างเลย้
ย
นี่
โอ
แยกเล้ย
ยสว่างเลย
ตรงไหนนี่ในหมู่บ้านเลย
ข้างหลังหมู่บ้านไง ไฟสีนีออนอ่ะ
มีสีส้มใช่ไหมในหมู่บ้านจะมีสีส้มอยู่อันหนึ่ง
ครับครับ สีส้มเขาเห็นป่ะ
ไม่เห็นต้องไม่เห็น
นี่ดวงดวงดวงตรงนี้จะมี
ดวงใกล้สุดดวงซ้าย
ดวงใกล้ดวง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 กลางๆหน่อยอะไล่มาจากตรงนู้นนะตรงนู้นดีออนหนึ่งสองสาม
เออ เออ
ตัวที่สามใต้ใต้ตัวที่สาม
ใต้ ใต้ตัวที่สาม ดับแล้วดับแล้วดับเลย
ดับแล้ว แต่ตัวยังอยู่ตัวนี้ยังอยู่
ดับเลย
ตัวนี้ยังอยู่
ประมาณแล้วค่อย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 